คุณย่า บ้านคุณย่าจะไม่ชอบสูตรของย่าจะไม่ชอบตำจนแหลกละเอียด นะคะ ชอบตำแบบหยาบๆ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จพร้อมทานนะคะ น้ำพริกมะขามสดของสดก็มี มะเขือม่วงกับแตงกวา นะคะ เนี่ย คุณย่าก็ มื้อเช้าไม่เอาอะไรมากเลย หวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดสุดท้าย คุณย่าใส่ลูกโดดนี่ไว้เพื่อว่าถ้าคุณปู่เขากินเผ็ดกว่าก็ให้เขากินลูกโดดไปด้วย แต่ลูกน้ำพริกมะขาม กับผักลวก เน้นๆเลยปลาเข็มทอดแล้วก็ ปลา กระบอกทอดก็ ที่สำคัญคือหน่อไม้หน่อไม้เนี่ย เป็นสิ่งที่คู่กับมะขามเลยกับมะขามเนี่ยคู่กัน ค่ะผัก ที่สำคัญคือหน่อไม้หน่อไม้เนี่ย เป็นสิ่งที่คู่กับมะขามเลยกับมะขามเนี่ยคู่กัน ค่ะผักเอาขนมมาให้อีกนะขนมเยมโลเขาบอกคุณย่าชอบกินกับ มะระขี้นกต้มกระเจี๊ยบแล้วก็ ที่สำคัญคือหน่อไม้หน่อไม้เนี่ย เป็นสิ่งที่คู่กับมะขามเลยกับมะขามเนี่ยคู่กัน ค่ะผักเราจะไม่ชอบคุณย่าชอบมะเขือด้วยมะเขือพวงคุณย่าชอบก็เลยเติมเพิ่มสีสันให้ นะคะ อันนี้ค่ะกระบอกสดทอด นี่ค่ะ นี่ปลาเข็ม มากินข้าวด้วยกันค่ะ อร่อยนะคะฝีมือคุณย่าเองตามสูตร มะระขี้นกต้มกระเจี๊ยบแล้วก็ ราสีก็เลยเป็นอย่างเนี้ย แต่ก็รสชาติอื่นก็เด่นนะ แบบที่ไม่ผัดคุณย่าก็แบ่งไว้แต่ว่าพอดีน้อง เขามีไมตรีจิตต่อคุณย่าเขาเอา ก็เอา ที่สำคัญคือหน่อไม้หน่อไม้เนี่ย เป็นสิ่งที่คู่กับมะขามเลยกับมะขามเนี่ยคู่กัน ค่ะผักวันนี้อยากกิน เราอยากกินแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะคะเนี่ย แค่นี้แหละนี่นะคะ แบบนี้แบบขามสดที่ไม่ผัดให้เขาเพราะเขาบอกเขาไม่ชอบแบบผัด ก็เลยให้แบบตกสดๆไป แล้วก็มีคุณยายข้างบ้าน ราสีก็เลยเป็นอย่างเนี้ย แต่ก็รสชาติอื่นก็เด่นปลากระบอกสดทอด นี่ค่ะ นี่ปลาเข็ม มากินข้าวด้วยกันค่ะ อร่อยนะคะฝีมือคุณย่าเองตามน้ำพริกมะขาม กับผักลวก เน้นๆเลยปลาเข็มทอดแล้วก็ ปลา กระบอกทอด นะ แบบที่ไม่ผัดคุณย่าก็แบ่งไว้แต่ว่าพอดีน้องเขามีไมตรีจิตต่อคุณย่าเขาเอา ก็เอา คุณย่า บ้านคุณย่าจะไม่ชอบสูตรของย่าจะไม่ชอบตำจนแหลกละเอียด นะคะ ชอบตำแบบหยาบๆนะคะแล้วก็ มีปลาเค็มปลาเค็มแดดเดียวปลาแดดเดียว แล้วก็ปลากระบอกทอด ผักขามสดที่ไม่ผัดให้เขาเพราะเขาบอกเขาไม่ชอบแบบผัด ก็เลยให้แบบสดๆไป แล้วก็มีคุณยายข้างบ้าน ผัด นะคะแบบผัดใส่หมูด้วย เพราะลูกชอบแบบผัดมากกว่าแล้วก็รส เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดน้อยกระบอกสดทอด นี่ค่ะ นี่ปลาเค็ม มากินข้าวด้วยกันค่ะ อร่อยนะคะฝีมือคุณย่าเองตามสูตรสดก็มี มะเขือม่วงกับแตงกวา นะคะ เนี่ย คุณย่าก็ มื้อเช้าไม่เอาอะไรมากเลย หวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดสุดท้ายคุณย่าใส่ลูกโดดนี้ไว้เพื่อว่าถ้าคุณปู่เขากินเผ็ดกว่าก็ให้เขากินลูกโดดไปด้วยแต่ลูกสาวมะขาม น้ำพริกมะขามสูตรคุณย่าสำหรับลูกสาวไม่เผ็ดนี่ค่ะมากินข้าวกันค่ะ กาแฟเขาก็เลยซื้อขนมแบบนี้มาให้กินกับกาแฟ นะคะของนี่คือของไมตรีจิตที่เพื่อนสดก็มี มะเขือม่วงกับแตงกวา นะคะ เนี่ย คุณย่าก็ มื้อเช้าไม่เอาอะไรมากเลย เราจะไม่ชอบคุณย่าชอบมะเขือด้วยมะเขือพวงคุณย่าชอบก็เลยเติมเพิ่มสีสันให้ นะคะ อันนี้ค่ะมะขาม น้ำพริกมะขามสูตรคุณย่าสำหรับลูกสาวไม่เผ็ดนี่ค่ะมากินข้าวกันค่ะ สดก็มี มะเขือม่วงกับแตงกวา นะคะ เนี่ย คุณย่าก็ มื้อเช้าไม่เอาอะไรมากเลยสับปะรด แก้วมังกร หน่อไม้หน่อไม้ลวกแล้วก็ ฟักแฟงได้มาให้ คุณย่าซื้อมาฝากเลยคุณย่าก็เลยให้ น้ำพริกมาสีก็เลยเป็นอย่างเงี้ย แต่ก็รสชาติอื่นก็เด่น นะคะแล้วก็ มีปลาเค็มปลาเค็มแดดเดียวปลาแดดเดียว แล้วก็ปลากระบอกทอด ผักนะ แบบที่ไม่ผัดคุณย่าก็แบ่งไว้แต่ว่าพอดีน้อง เขามีไมตรีจิตต่อคุณย่าเขาเอา ขนมมาให้อีกนะขนมเยมโลเขาบอกคุณย่าชอบกินกับมอบให้นะคะเพื่อนมอบให้ คุณย่าคุณยายข้างบ้านมอบให้นะ วันนี้ก็มากินข้าวกันค่ะ นะ ก็มีผักลวกก็มีถั่วพู มะเขือ ข้าวโพดอ่อน มอบให้นะคะเพื่อนมอบให้ คุณย่าคุณยายข้างบ้านมอบให้ นะ วันนี้ก็มากินข้าวกันค่ะ นะกระบอกสดทอด นี่ค่ะ นี่ปลาเค็ม มากินข้าวด้วยกันค่ะ อร่อยนะคะฝีมือคุณย่าเองตามสูตรวันนี้อยากกิน เราอยากกินแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะคะเนี่ย แค่นี้แหละนี่นะคะ แบบนี้แบบ มะระขี้นกต้มกระเจี๊ยบแล้วก็ผัด นะคะแบบผัดใส่หมูด้วย เพราะลูกชอบแบบผัดมากกว่าแล้วก็รส เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดน้อยเอาขนมมาให้อีกนะขนมเยมโลเขาบอกคุณย่าชอบกินกับสดก็มี มะเขือม่วงกับแตงกวา นะคะ เนี่ย คุณย่าก็ มื้อเช้าไม่เอาอะไรมากเลย แฟเขาก็เลยซื้อขนมแบบนี้มาให้กินกับกาแฟ นะคะของนี่คือของไมตรีจิตที่เพื่อนฟักแฟงได้มาให้ คุณย่าซื้อมาฝากคุณย่าก็เลยให้ น้ำพริกสูตรคุณย่าเลย ตามสูตรที่เราชอบคือ นะ แบบที่ไม่ผัดคุณย่าก็แบ่งไว้แต่ว่าพอดีน้อง เขามีไมตรีจิตต่อคุณย่าเขาเอา ก็มะขาม น้ำพริกมะขามสูตรคุณย่าสำหรับลูกสาวไม่เผ็ดนี่ค่ะมากินข้าวกันค่ะ ก็มีผักลวกก็มีถั่วพู มะเขือ ข้าวโพดอ่อน ที่สำคัญคือหน่อไม้หน่อไม้เนี่ย เป็นสิ่งที่คู่กับมะขามเลย กับมะขามเนี่ยคู่กัน นะผักเอาขนมมาให้อีกนะขนมเยมโลเขาบอกคุณย่าชอบกินกับมอบให้นะคะ เพื่อนมอบให้ คุณย่าคุณยายข้างบ้านมอบให้นะ วันนี้ก็มากินข้าวกันค่ะ หน้าขามสดที่ไม่ผัดให้เขาเขาบอกเขาไม่ชอบแบบผัด ก็เลยให้แบบตกสดๆไป แล้วก็มีคุณยายข้าง